สบายดีป่าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป่าลุง นี่สาวออนกับบ่าวต้าสิลงหนองว่าซั่น ลงสอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กูนี่เป็นทุกอย่างอีหลีหลอเนาะ โพดโพ เป็นแม้กระทั่งตากล้อง
สิบ่มืดก่อนบ่เนาะ
โอ้ย นั่นแหละ มืดหั้นมันจั่งคัก มันจั่งปบ
สิบ่เห็นกุ้ง
บ่ แบบว่าเวลาปิงมันเห็นเฮา มันก็บ่เห็นหุ่งสินะ
บ่เอาได้
<laughs>
กุ้ง
ปาด กุ้งนะ กุ้งเต้นบ่ลุงเอ้ย
กินกับตำบักหุ่งบ่
แม่น แซ่บแน่นอน คือ
มื้อนั้นนะ
มื้อนั้นน่ะกินกุ้งเต้นกับตำบักหุ่ง
เสียดายตำบักหุ่งหน่อยโพดบ่
ความตั้งใจว่าสิมากินปลา
แม่น
กินปลาซ้ำ มันได้บ่ได้ปลาบ่มื้อ
ปลาก็ได้ตอนสิเมือ ตอนเฮามาใหม่ๆ
ตอนอิ่มตำบักหุ่งแล้ว
แม่น
เฮาอิ่มตำบักหุ่งหรือเฮาอิ่มแจ่ววะ หึ ยังกับพ่อกระเทินนะมื้อนั้น
แจ่วละอิ่ม อิ่มแล้วมันเค็ม
อ้าว สรุปแล้วเธอไปตามหาเมียเธอบ่
แม่น
อ๋อ มันไปแบบ มาพี้เด้อ มาพี้ <coughs> มาแหย่พี้ไข่มดแดงนั่น
เห็นเธอบ่
มาแหย่ทางพี้
เออ แม่มี
เฮ็ดสอง
แม่มีกับพ่อมีไปตามหากัน ย่านเมียเป็นลมกลางป่า
ไอ้ที่ย่านเมียไปลัก <laughs> นัดกับผู้บ่าวน้อยไว้เนาะ
อันนั้นเขา คันลุงน่ะบ่จัก <laughs> เออ อันนั้นน่ะเขา คงจะไม่ เออ แต่ลุงน่ะ ไม่แน่ <laughs> ถ้าได้ออกไปน่ะต้องได้โลด
คือว่า
กำไรชีวิตพี่น้องเอ้ย
บ่น้อยก็หลายแล้วเนาะลุง
บ่น้อยก็หลาย
จักสิเฮ็ดได้แหละ
ก็ซ่างดอก เว้าอยู่ช่องน้องมิตรติ โอ้ย
บ่ไหวว่ะ
เลิศเลอเปอร์เซอร์
เอาใหญ่ไหม
มาแล้ว
เฮ้ย จะไปทางไหน
อิหยังเธอเฮ็ดหยังกันอันน่ะ หึ ก้มเงยก้มเงยอยู่พี่น้อง เขาเฮ็ดหยัง หึ <laughs> อีหยังก่อบ่นะ ก้มเงยก้มเงยนะบ่ เฮ็ดหยังเกาะ ฮะ เฮ็ดหยังกัน โอ้ย
กำลังอันขอนคำลงแลง
<laughs> โอ้ย
ไม่มี ต้องใช้อันเลือกใบตอง
<coughs>
เลือกใบไม้เอา เลือกขี้เหนียวเอา
อาหารแลงของเรา ทางแจพี่บ่ จะเอาให้เต็มแหย่งเลยแม่นบ่
งานนี้ก็เต็มแยงแน่นอน
คันบ่ได้ไข่มดแดงละยอมซะแล้วมาส้อนกุ้งนี่ โอ้ย แต่มันบ่แซ่บมันบ่มันคืออันนี้ เช็ดหน้ากล้องอยู่บ่วะ
ได้บ่ได้บ่
บ่าวต้านะลงสองหนองนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
ลุยสองน้องนี่
แม่น ลงอัน น้องอัน น้องมินนี่
แล้วก็น้อง พี่ต่อ
ป๊าดโธ่พี่น้องป๊าดโธ่เต็มแยงเฮ็ดอาญะอยู่
ขอลงขอลงให้มันตอบกันเนาะ
กูได้พยกโปกมานี่โอ้ยเวลาถ่ายคลิปเปิดเน็ต
สิตักเอานะ
บ่บ่
บ่
สั่นลงสั่นลงให้มันตอบ
เลือกเอาเนี่ย
จัดลงไอ้ขี้เหนียวโฮมกันนะบ่
เลือกได้
เลือกเอา
อย่าหาทำ ไม่สั่นนะ
โอ้ย
กุ้งหวยตัวใหญ่แต่มันตัวดำกุ้งหวย
มักของดำบ่ได้
ดำกับกระดำแซ่บก็กินอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เลือกปานใด คันดำบ่แซ่บนี่ก็บ่ไหว
ไม่เอานะเราเล่นนะ บ้านเฮา หาอยู่หากินแบบบ้านๆไม่ต้องซื้อ แต่ก็ได้ของอร่อย ของแซ่บแน่นอน
ใจจริงก็อยากซื้อหั้นแหละแนวแซ่บๆมันหั้กบ่มี
บ่มีแล้วแบบนี้
เอาง่ายก็ตัวซื้อแซ่บกว่าอีกวะ
<laughs>
<laughs>
ของซื้ออิหยังก็แซ่บบักนะ
สิแซ่บจั่งใดของซื้อ
เป็นบางหะเลย
มันบ่มีให้เรากิน สิ่งที่เราอยากน่ะมันบ่ค่อยมีดอก
ก้อยกุ้งมีบ่เข้าไปในห้าง
จบ
ขอกุ้งเต้นแหน่
บ่มี
บางหะก็มีได้
บ่มี ซอยจุมีบ่บ่ซอยจุปลาบ่มีเนาะ
หากส่วนมากแต่ละร้านน่ะมันสิมีอิหยังก็จุ้มเพี้ย
แม่น ต้องมันเฮ็ดง่าย
เอออาหารลาวเรากำลังฮิตในตอนนี้
จุ่มเพีย
อยากกินก้อยกระป๋อม ก้อยกระป๋อม
โอ้ยโทษทีพี่น้องเอ้ยกล้องก็บุบวับบุบวับอยู่จักแม่นหยัง
มือเนาะ
มันมืดเลย ค่ำแล้ว ค่อนค่ำลงแลงไวอีหลี
อืม
คือบ่ปะ
เดินไวจริงๆบ่
เออบอกเลย ปลาตัวไม่มีนักไข่มดแดง
อยากหยัง
แม่สาวจนกง
เป็นสาวจนเดืองหน้าเดืองหลัง ถ้ามากะทันหันลืมถือไมโคร
บ่เป็นหยังดอกเดือนมืดอยู่ ป่นกุ้งใส่มะกอก
ป๊า
ลองนึกภาพเบิ่งติแหละ
แซ่บ
สุดยอดแซ่บ
โว้ย
น้ำลายไหลแน่นอน
กินตั้งแต่น้อยจนเฒ่า คิดว่ามันสิดับ บ่ดับพี่น้องเอ้ย
เกิดขึ้นมาหลายซ้ำ
เอาแม่
คิดว่ามันสิน้อย คิดว่ามันสิดับเลย
ลงไปอีกบาดนี้ เอ้า ไผมากบเงยกบเงยในนี่บ่ หึ สำหรับประสาทกิน เอ้ย บ่แม่น <laughs> สำหรับเป็นประสาท เหรอ เป็นอะไรเกาะ ท่านผู้ชมแม่มี
แล้วก็พื้นโตได้
อุ้ย พี่น้อง นางคือหมานแท้นะพี่น้อง หึ
ไปดิพี่น้อง
โทษนะคะ เห็นหน้าตาอย่างนี้นางก็หมานนะฮะ ดู ดู ป๊าด ตัวพี่น้อง เฮาสิถ่ากินข้าวนำแม่มี
ป๊า
ได้
แม่น ก้อยไข่มดแดงมื้อนี้ เลอะเลอะเปอเสือ
เมื่อยนอน
ก้อยไข่มดแดงนี่ก็หายากคือกันแต่
บ่ยากสิ อัน
เมื่อยนอน ยากุมนอนแล้วก็
เอ้า
ร้อยเลิกโรงเรียนตอน 4 โมง
ไข่มดแดงจนตึงเลยเนาะ เอ้า มันได้สิเห็น โอ้ย มันบ่เห็นหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย มันมืด
ป๊าด
เอา ก็กัดกู
สอนทางใดอะ ของไปนี่
ยังคือมาสอนเขา
ตามอารมณ์ฉัน
บ่
แม่น
เฮ้ย ใส่พี่อ้ายนะ
เอาหลุด
บ่าวตากับสาวออนสอนมาอีกแล้ว เพิ่นน่ะ
แล้วก็นอน
เอ้า ญาติกันอยู่ทางนี้ <laughs> ญาติกันอยู่ <laughs> อ๋อ
หมานแน่นอน
คันแก่ผู้เดียวเจ้าว่าแฮงหมานนะจ๊ะ
โอ้ แฮง
ป๊าดโต กุ้งหั่นนะปะลุง ป๊าดโต หอย
หมานแท้ ค่ำเท่าใดก็มืด หอย หมาน เออ แบบว่ากุ้งมันบ่เห็นหุ่งอะนะพี่น้อง
ปบบ่ได้บ่
<laughs>
ตาค่ำมาแฮงหมานเขาหมานเขาบ่จัก
ค่ำมาแฮงกะหมานได อยากแนวนั้นโลดได้
หมานหยังน่ะ
หมานกุ้ง
บ่
คือสิบ่หมานแนวมา
หอยกะหมานคือกันเด้นะหอย
คันหนู คันหนูคือสิบ่มี
เออ หนูขา หนูขาบัดนี้
หนูขา หนูขากับหนูขานะข้างเฮือนก็บ่
มาสอนกุ้งเลย
แม่น จักไผล่ะสิได้มาส่งเฮาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวซุมร้านมาส่งก็ได้
แม่น
มันค่ำแล้ว
กุ้ง กุ้งมันสดเลยเด้
แม่น หากะมา ป๊าด กุ้งเต้น
ป๊าดโต
เต้นในแยงนะ บ่แม่นเต้นในถ้วย
เอาถ้วยมา
เดี๋ยวมันเต้นถ้วย
อันนี้คือบ่เต้นนะ
บ่แม่นแล้วตัวนี้
มื้อหน้าละก้อยแจ่วลงมาโลดเด้
อ แม่น
กุ้งน้อยลอยแจ่ว
ป๊าด
สดบ่
น้องออนเป็นคนสด
แท้
แจ่มเลย
มื้อหน้าละลงมากินกุ้ง
แม่น
กินกุ้งแน่
หมากแตงเฮาก็มีอยู่ในสวน
จัดเลย
หมากถั่วเฮาก็มี
กินกุ้งแน่ แซ่มองนำแหละ
เอาอีกแล้ว
แซ่มองเอากุ้งติ
แซ่มองเอาปลา
ถ้าเจอปลากับปลาก็บ่เข้าฮอดมอง
มันย่านบ่
ย่านมองเหรอ
โอ้ ของน้องมันใหญ่ มันก็ส่ำมันสิแล่น ของมันเห็นหุ่งเนาะ ปลา
ต้องมาใส่กลางคืนเลยขนาดนั้น
เนาะ ก็เอามา
หนองเทิงนั่นออน
ปลาไว้
บ่ยากไล่ไปจักหนองเทิง
หนองเทิงบ่ยาก
อยากกินปลาเข็งที่เอาเมือมื้อวานนี้
เนาะ น้ำลุง
เดี๋ยวสิลงสอนกับป้าลุงบัดนี้ มาหน่อยน้องมิตรก็สิขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้าเด้อป้าลุง
ฝากติดตามรับชมช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ล่วงหน้า